ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้พี่ต้นหาวกับเจ้ายักษ์ก็ เข้าใกล้เป้าหมายละ เกือบละเกือบละอีกนิดนึง นิดนึงนี่ก็ เยอะอยู่ ตรงนี้หญ้าคานะคะ ก็ถือว่าจะช้าหน่อยๆ เพราะว่าต้อง ถอยเก็บตรงระหว่างต้นด้วย อันนี้น่าจะถอยมา ช้านิดนึงค่ะ แปลงนี้ด้วยความที่เราอย่างที่บอกค่ะ เราต้องใช้เกโล แล้วก็ บางครั้งก็ต้องใช้สองเพลาด้วย เพราะหญ้ามันลื่น เป็นหญ้าคาหญ้าหนาด้วย มันจะมี อ่า บางช่วงที่ไม่ต้องใช้โล วันนี้แดดดีค่ะ ด้วยความที่ ไม่มีฝน แล้วแต่แต่แปลงนี้ดีอย่างนะ ถือว่าฝนตกขึ้นมา พอพอมันแห้งอ่ะ มันแล้งแดดมันออกนะ มันแห้งเร็ว แดดมันออกเยอะ เหมือนกับแดดส่องมาสุดนี้ เนี่ยค่ะดินแห้งแล้ว แต่ช่วงกลางๆแห้ง แต่ช่วงข้างๆแดนอะไรเงี้ย จะมีเละๆอยู่มั่งค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนจบอีกทีว่า อ่า จะใช้เวลากี่ชั่วโมงแปลงนี้นะคะ แต่จริงๆในการคำนวณเนี่ย ถ้าตรงนี้เหลือประมาณสองชั่วโมง ปีนี้น่าจะประมาณแค่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดชั่วโมง อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกค่ะว่า มันจะน้อยกว่าของปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วคือเขาทิ้งไปสามปีนะคะ มันก็รก รกเยอะเลยแหละ ต้นไอ้นู่นก็เยอะ ต้องรุนเยอะด้วยอะไรด้วย ใช้ไปห้าสิบไร่นะคะ แปลงนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ปีเนี้ยเนี่ยเหลือเหลือสักประมาณสองชั่วโมงตรงนี้ คิดว่านะ สองชั่วโมงน่าจะเสร็จ ถ้าสองชั่วโมงก็คือ เวลานี่ จริงๆไปสามเลยเพราะเมื่อเช้าพี่ขับมาชั่วโมงแล้ว เวลาก็จะไปเป็นยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ย รอดูก่อน <laughs> ว่ามันจะเกินถึงแค่ไหน ถ้าเกินไปสี่สิบนาทีเราก็จะ ปัดขึ้นไปเป็นชั่วโมงเลย เป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงก็เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ปัดครึ่งไปละ แต่ถ้าไม่ถึงเกินสักสิบนาทีอะไรเงี้ยก็ เหลือแค่ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมง เมื่อวานก็ทำไว้เหลือใช้ได้อยู่ จะทำต่อก็ น่าจะค่ำอะไรเงี้ย เพื่อนค่ะบอก เออผมว่าผมมาต่อวันนี้ดีกว่า เพราะว่าพอต่อเสร็จใช่ไหมคะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายรถกลับมาก็กลับมาเสร็จแล้วกลับบ้านก็แกจะไปเช็ครถเช็คอะไรของแกก็เป่าฟงเป่าฝุ่นล้างลงล้างรถอะไรก็เรื่องของแก ก็เหมือนกับว่า วันนี้ทำงานครึ่งวัน อ่า เพราะเมื่อวานถ้าเกิด ลากไปให้เสร็จก็ค่ำ พอค่ำเสร็จปุ๊บเราก็เออ ลำบากค่ะ การพารถกลับบ้านรถไถ เพราะมันออกถนนใหญ่ค่ะ รถเยอะ ยิ่งช่วงค่ำๆ สี่ห้าหกโมงนี่รถโอ้ยอย่างเยอะเลยค่ะ ตัดปัญหาเสีย เพื่อนขับบอก <laughs> วันนี้ครึ่งวันแล้วกัน มามาอีกแล้ว นะคะ เพราะถ้ากลับช่วงบ่ายๆรถก็ไม่เยอะด้วยง่าย พอเย็นๆบ่ายๆกลับไปถึงแกก็จัดการเป่าฝุ่นเช็ดรถอะไรเงี้ย นี่ข้างหลังนะคะ เหลือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หล่นว่าแล้ว <laughs> โอ้โห ตายเยอะค่ะ ยาง จริงๆว่าเหลือเยอะไหมก็เนี่ยค่ะ เหลือสาม สามโซน ก็ลากไปเรื่อยๆ เก็บงาน หญ้าหนาค่ะข้างหลังเนี่ย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกัน โอ้ย เดี๋ยวก่อนก็ได้ เราเพิ่งกลับเก็บมากวาดไอ้ ต้นนี้ก่อน วันนี้ตากล้องพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเนี่ย น่าจะร้อนจัด เมื่อวานก็ไม่รู้เรื่องทีนึงแล้วพูดเร็ว สมองเอ้อเล่อไปหมดแล้วค่ะ แต่วันนี้ยอมรับนะคะ แดดดีมากๆ น่าจะขากลับนะคะ การมากวาดกิ่งที่หล่นลงมาเมื่อกี้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ อยากแยกเชดเก้าศูนย์ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าชอบคลิปแล้วก็ เอ่อตากล้องผิดพลาดเลยขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ